ต่ออาเบลพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับงานวันนี้นะคะ Lazada 99 ค่ะลดอลังปังทุกแบรนด์นะคะ สินค้าลดกว่า 90% นะคะ กว่า 9,000 แบรนด์บน LazMall ค่ะตั้งแต่วันที่
อ่า
9 กันยาถึงวันที่ 11 กันยาค่ะ สามารถกดใส่รถเข็นเอาไว้เลยนะคะ เที่ยงคืนของวันที่ 9 ปุ๊บก็คือกดจ่ายได้เลย อย่าลืมกดเก็บคูปองกันด้วยนะคะ ลดถึง 6 ต่อ
เออยืนยันโดยในฐานะพรีเซนเตอร์เนาะ
ใช่ค่ะ
4 ปีแล้วว่าปังแน่นอนลาซาด้า
ใช่ค่ะ อยู่กับ Lazada มานานนะคะ รับรองว่า 99 เนี่ยคือลดเยอะมากๆค่ะ
อืม
ตอนนี้เตรียมกดหรือยังคะ
กดเอาไว้แล้วค่ะ กดรอเอาไว้แล้ว แล้วก็ตอนนี้เขาปล่อยคูปองแล้วนะคะ เราสามารถกดเก็บคูปองไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องคำนวณเลยเพราะว่าทางแอปเขาจะคำนวณให้นะคะ
อ่า
ว่าเราจะต้องใช้คูปองไหนอะไรบ้าง มีทั้งแบบคูปองจากแบรนด์ คูปองจาก Lazada คูปองจาก partner คูปองส่งฟรีค่ะ
จำแน่นมาก
แต่ว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ สามารถติดตามได้บนแอป Lazada เลยนะคะ LazLive ก็จะมีรายการอะไรต่างๆ ด้วย อย่างเช่นวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟชั่นค่ะใครที่อยากจะแบบแต่งตัว
อืม
mix and match look นะคะ ก็สามารถรอดูได้ด้วยวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่2 ทุ่มนะคะ
เออ
เออวันนี้
วันที่ 6จ้า
อาฝาก
ค่ะ วันที่ 6 ค่ะ
จ้า
อาฝากไหมครับ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ Lazada 99 ลดอลังปังทุกแบรนด์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 11 กันยายนนะคะ
ต้องไปถ่ายชีวิต เก่งว่าครับไป
โอเค อ่ะปีนี้เบลพรีเซนเตอร์แน่นมากเนี่ยค่ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเบลล่าหมดเลยออกจอแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็เห็นหน้ากันบ่อยหน่อยนะคะ
เออ มีเวลาว่างเนาะมีเวลาแบบไปถ่ายงานเนาะละครต้องถ่ายด้วย
มีเวลาว่างเสมอค่ะ
อ่า
จัดสรรเวลาได้ค่ะ
เออ
มีส่วนไหนที่ยังว่างอยู่ไหมครับ
ก็
เออคนไหนที่แบบ
ยังมีค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ ถามผู้จัดการได้นะคะ
เออ
ยังมีอยู่ค่ะ
ดูเหมือนคนบ้างานไหมครับเบล
ไม่บ้าค่ะ
เออ
เออ
กำลังดีนะคะ
เป็นคนทุ่มเทให้กับงาน
ใช่ทำได้ทุกอย่างค่ะ
เออเรียกว่าเรื่องงาน
ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่ไว้ใจ ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะคะ
เออแล้วเห็นว่ากระแสตอบรับดีทุกตัวเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
งานเรา
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอเคเห็นว่าพรีเซนเตอร์ไม่ได้มีแค่ไทยด้วยเร็วๆนี้เห็นว่าจะมีงานของต่างประเทศด้วย
ค่ะ ก็ออก AEC นิดหน่อยค่ะ ก็จะมีพรีเซนเตอร์ของทางกัมพูชา แล้วก็สปป.ลาวค่ะ
โอ้โหประเทศเพื่อนบ้านเราจะได้เห็นหน้า เบลล่าแล้วนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เร็วๆนี้ค่ะ ใกล้จะออกแล้วถ่ายไปแล้วค่ะ
ถ่ายไปแล้วด้วย
ใช่
เดี๋ยวได้ไปเปิดตัวที่นู่นนะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวน่าจะได้ไปค่ะ
จริงๆมี
รอติดตามด้วยนะ
เออ
ติดต่อมาเยอะไหมครับสำหรับแบบประเทศเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยเบล
เออ
ก็มีติดต่อมาค่ะ มีมาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ก็จะมีแบบล่าสุด2ตัวนี้แหละที่ไม่ได้ชนผลิตภัณฑ์ตัวไหน
อื
ค่ะ
ม
ตอนนี้มีฐานแฟนคลับต่างประเทศเรียงครับเบล
มีค่ะ เพราะว่าเขาก็ดูละครไทยกันอยู่แล้วค่ะ ประเทศเพื่อนบ้านน่ะก็เหมือนเขารู้จักเราอยู่แล้วอ่ะดูผลงานเราตลอดบุพเพสันนิวาสคือไป
อ่า
on air สปป.ลาวเขาบอกว่าทุบสถิติ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าแบบว่า
โรงเต็มรอบเต็ม
แต่ว่าถ้าวันที่เราไปเปิดตัวที่นู่นแสดงว่าแฟนคลับของเขาเราต้องเห็นได้เห็นเราแน่นอนเจอตัวเป็น
ใช่ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก็อยากจะไปเจอทุกคนแล้วค่ะเนี่ย
เออ
เตรียมตัวสนามบินแตกอีกครั้ง
เออ
โอ้ยสาธุค่ะ
แต่ก็เรียกว่าเขาต้อนรับและอบอุ่นตลอดเนาะไม่ว่าจะงานอะไร
ใช่ค่ะใช่ค่ะคือความจริงก็แบบเหมือนเคยได้แบบไปเพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะก็คึกคักมากๆเลยอะค่ะ
อืม หลายคนอยากรู้เฮ้ยถ้าเป็นงานพรีเซนเตอร์ต่างประเทศนี่เราแบบว่าตัดสินใจยากไหมจะรับแต่ละตัวอะไรอย่างนี้
หลักๆก็ดูเรื่องของถ้าไม่ชนผลิตภัณฑ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อ่า
เราต้องพูดภาษาทางนู้นหรือว่าภาษาไทยเลย
มีพูดเป็นภาษานู้นด้วยใช่ค่ะมีพูดภาษาลาวค่ะ
เออ
ส่วนอีกงานหนึ่งเป็นแบบภาพนิ่งเฉย
อ่า
ยากไหมคะในการแบบพูดภาษาลาว
เออยากไหม
เออ
ๆยากค่ะ คือผิดนิดนึงคือแปลงเลยอ่ะ
เออ
คล้ายๆของเราเนี่ยแหละที่แบบเหมือนผิดวรรณยุกต์ไปนิดนึงก็แบบไม่ใช่แล้ว
เพียน แต่ได้อยู่เนาะได้
กลายเป็นเหมือนแบบพี่แจ็คพูดไทยอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> ค่ะ
แต่ได้อยู่
ได้อยู่ค่ะ
แต่ว่า
ได้ได้
ได้ <laughs> ได้ค่ะ
เอาเลิก
ปฏิเสธไปหลายตัวไหมครับ
เออ
ต้องถามผู้จัดการ
เออ
<laughs> ก็มีค่ะก็มีบ้างเพราะว่าแบบเหมือนสินค้ามันชนอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคแต่ยืนยันว่าเบลล่ารับได้ตลอด
รับได
เออ้ยังรับ
ไม่ติด
ยังมี
ได้อยู่
เลย
ว่างค่ะ
เออ
<laughs> อ่ะตอนนี้บุพเพของเราทะยานสู่
โอเคเป็นไงบ้าง
400 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะมีหลายคนเลยที่แบบดูหลายๆรอบอย่างเช่นที่บ้านของเบลเป็นต้นน่าจะ10รอบขึ้นไปอยากเป็นส่วนหนึ่งของ400ล้านใช่ค่ะก็
อืม อืม อืม
ตอนนี้นะคะ1แถม1นะคะถ้าใครยังไม่ได้ดูค่ะตัวหนังถึง14กันยานะคะ
ตั้งแต่
เบลว่าคุ้มอ่ะคุ้มตั้งแต่1แถม1แล้วหนังก็ยาวด้วยแบบ2ชั่วโมงกว่าอะไรอย่างเงี้ยเบลว่าไปดูแล้วแบบได้ความ feel good ยิ้มยิ้มมีความสุขค่ะ
เกินเป้าที่เบลตั้งไว้หลายเท่าไหมคะ
คือเบลอะไม่กล้าตั้งเป้าอะไรเลยเพราะว่าแบบมันคาดเดาไม่ได้อะค่ะแต่ก็เขาก็แบบเหมือนก็ มองไว้แหละว่าแบบน่าจะได้ประมาณแบบเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยตั้งเป้าเป็น step ไปมากกว่า
อย่างเราตื่นเต้นไหมครับจะได้เป็นนางเอก400 ล้าน
<laughs> ก็ตื่นเต้นนะคะ เท่าไหร่ก็ได้แหละ
เข้า500 ล้านก็คือยังมีอยู่ในใจเนาะเบลเนาะ
เออ
ก็ไม่ได้ตั้งแต่เป็นคนอื่นตั้งมากกว่า
เออ
ค่ะ
ถ้าถึง400 ล้านเราจะมีแบบโปรเจกต์จะทำอะไรไหมหรืออยากแบบไปบนไว้หรืออะไรแบบ
เออ
ความจริงต้องถามพี่หน่องนะต้องถาม GDH Broadcast ว่าแอบไปบนอะไรหรือเปล่า
เออ
มันตอนบุพเพตอนนั้นที่
ก็หลายที่อยู่
พอถึงแล้วก็
เออ
ไปรำ
แต่เรามีไหมตัวเรามีไปบนหรือมีไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไหม
แล้วตัวเราเองอ่ะ
ไม่ได้ขอเป็นแบบอะไรสักเท่าไหร่ค่ะแต่กะว่าแบบถ้าหนังจบก็จะไปไหว้นิดนึง
อ่า
ค่ะ
เรียกว่าคือบุพเพนี่มันเป็นแบบตำนานจริงนะเบลไม่ว่าจะทำอะไรมันก็ได้ตลอดเราคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
คือเหมือนแฟนคลับตั้งฉายาให้ว่าเป็นจักรวาลบุพเพไปแล้วอ่ะ
เออ อืม
ค่ะก็ดีใจละค่ะเป็นผลงานที่แบบเหมือนภูมิใจแล้วมันก็เป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตเราอ่ะ
อืมได้คุยกับพี่หน่องกับจีเดนไหมว่าถ้าหนังมันประสบความสำเร็จขนาดนี้เนี่ยภาคสองมันยังไงหมายถึงถ้าเป็นภาพยนตร์นะไม่ได้เกี่ยวกับละครนะ
ตอนนี้เอาละครก่อน <laughs> ตอนนี้ก็คือถ่ายพรหมลิขิตค่ะซึ่งแบบถ้าใครที่ดูหนังก็จะรู้ว่ามีอะไรที่แบบ
เออ จักรวาลต่อได้
เล่าต่อได้
พี่โป๊ปเขาว่าไงบ้างครับเขาก็เป็นพระเอก400
ค่ะ
ล้านเหมือนกัน
เออ
เขาไม่ได้ว่าไงเลยลายนั้นเขาจะเป็นแบบสายไม่ยึด
เออ
ก็ได้
ติดอะไรอย่าง
อ่า
นี้เท่าไหร่ก็ได้
อ่า แต่เราก็คือเรียกว่าประสบความสำเร็จเราก็ดีใจแหละ
ก็ดีใจค่ะดีใจ
อื ม ละคร
ดีใจที่แบบคนไทยชอบแล้วก็ยังไป on air ถึงต่างประเทศด้วยก็หลายประเทศอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่า
เห็นว่าหลังจากนี้ก็จะมีอีกหลายประเทศเลยที่จะต้องไป on อีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีค่ะจากที่ออสเตรเลียสิงคโปร์
อืม
อืม
ลาวกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยมาเลเซียแล้วก็กำลังจะไปอินโดนีเซียด้วยค่ะ
อืม อ่าเห็นว่าแบบโรงภาพยนตร์ต่างประเทศเขาก็แตกเหมือนกัน
ใช่ค่ะที่ลูกค้าสปป.ลาวเนี่ยแหละบอกว่าสร้างปรากฏการณ์เลยคือแบบรอบเต็มโรงเต็ม
เออ เออ อ่า
เราจำไม่ได้เขาใช้แบบคำว่าแบบกี่ร้อยล้านกีบหรือเท่าไหร่เนี่ยแหละร้อยล้านพันล้านไม่แน่ใจ
อ่า น่าจะเป็นพันล้านกีบ
อย่างนี้จะมีโอกาสได้ไปแบบว่าเดินสายพบปะกับแฟนๆต่างประเทศด้วยไหมคะด้วยหนังที่เราเป็นโปรอินเตอร์
เออ เออ
ด้วย
fan meet บุพเพอะไรอย่างนี้จะเกิดไหม
ถ้ามีก็ยินดีเลยค่ะอยากไปค่ะ
เออ
เดี๋ยวจะเตรียมพูดหลายๆภาษา
เออแต่ว่าอาจจะต้องคุยกับผู้ใหญ่อีกทีเนาะว่าจะมีไหมถ้ามี
ใช่ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรค่ะแต่ว่ามีทางพี่ปิงที่ไปอินโดค่ะพี่ปิงผู้กำกับค่ะ
อืม พี่ปิ๊งไปโปรโมท
ใช่ค่ะไปโปรโมทที่อินโดค่ะ
อ่า
ยังไงก็ฝากแฟนๆอินโดด้วยนะคะ
เออผมลิขิตตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ
ยัง เออ
พรหมลิขิตเหรอคะน่าจะ เดา 60% อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืบหน้าค่อนข้างเยอะแล้วก็กำลังจะเริ่มถ่ายพวกฉากใหญ่ๆแล้วความจริงมันใหญ่ทุกฉากเลยค่ะเพราะว่ามันมีทั้งเรื่องของการ
อืม
match แฝดเรื่องของแบบประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมันถ่ายค่อนข้างยาก
อืม
อืม
ตื่นเต้นไหมจะได้แบบเข้าฉากใหญ่ๆครั้งหนึ่ง
นะ
ก็ตื่นเต้นค่ะมันเป็นฉากใหญ่ที่ใหญ่มากจนทีมงานเขาบอกว่าไม่รู้จะเซตยังไงอาจจะต้องถ่ายในสตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นซีนสำคัญใช่ไหมเบล
ใช่ค่ะ
เออ
ก็รู้สึกว่าสำคัญทุกซีนเลยนะ <laughs> ไม่รู้แบบไม่มีซีนไหนแบบไม่สำคัญเลยอ่ะ
เออเออ อืมเราก็ถ่าย
ค่ะ
เอเนจีต้องคูณไปเท่าไหร่ครับเบล
อืม
เออ
<laughs> คือ ทำการบ้านกับ character มากกว่าให้แบบคือมันต้องชัดคือเหมือนแบบเห็นปุ๊บมันต้องมาเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เล่นไปเขาเรียกว่าหลายตัวในจักรวาลบุพเพละ
อืม
<laughs> มีทั้งแบบกาลเกตเกศสุรางมีแม่เกสร
อ่า
คราวนี้พอมาเป็นพุตานเนี่ยมันต้องค่อนข้างชัดรวมถึงเป็นเกศสุรางที่มีลูกแล้วใช่
อืมด้วย หลายตัวละครมากอยู่ในเรื่องเดียว
ใช่ค่ะ
อืมอื
ปีหน้าได้ชมกันเอ
ปีหน้าค่ะปีหน้าแน่นอน
อยาวๆเลยนะแบบบุพเพคลองเลยนะคะหลายปีเลย
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็ฝากด้วยค่ะ
คิดตัวเราในฐานะคนทำงานคิดไหมว่าจักรวาลบุพเพมันจะลากยาวมาหลายปีแล้วแบบกระแสไม่ drop เลยเบล
ไม่คิดเลยค่ะ
เออ
<laughs> แค่แบบตอนนั้นที่on air มาเราได้รับการตอบรับอันนั้นคือแบบโอ้โหที่สุดแล้วแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีแบบต่อมาขนาดนี้ค่ะ
อืม
ไม่คิดว่าแฟนๆจะยังแบบรอชมกัน
อ่า
ค่ะแต่ก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่าโอเค
อืม
ฝากแฟน
ค่ะก็ฝากทุกผลงานด้วยนะคะทั้ง
ฝากแฟนด้วย อ่า
หนังละครโฆษณาค่ะ ขอบคุณค่ะฝาก Lazada 99
ขอ
ยืนยันว่าก็ยังรับได้อยู่นะ
ด้วยค่ะ
เออ
รับได้อยู่ค่ะ
เออ
ขออีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้แบบว่าสวยแซ่บมาก
โอ้ขอบคุณค่ะ
เป็นไอดอลผู้หญิงแบบว่าโสดแล้วสวยไปเลยแล้วแบบขนาดมีคนแซวว่าแบบขนาดเบลล่ายังโสดอ่ะแล้วผู้หญิงทั่วๆไปชาวบ้านทั่วไปยังไงล่ะเนี่ย
โอ้ เฮ้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจส่วนบุคคล
เออ เออ
<laughs> ค่ะก็ มีเวลาได้ดูแลตัวเองมากขึ้นแหละแล้วก็เหมือนแบบเหมือนให้ความสำคัญด้วย
อ่า
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับเรื่อง
ก็แบบ กับเรื่องแบบการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกแบบไม่มีเวลา
อืม
ไปซะแบบอย่างเดียวแต่ว่าพอตอนเนี้ยมันรู้สึกว่าเราต้องดูแลตัวเองแบบสอดแทรกไปในทุกๆทุกๆแบบทุกๆนาทีของเราอะค่ะ
อืม
เบลล่าใจมันฟูไหมเวลาแบบว่ามีคนชมว่าโสดแล้วสวยเออโสดแล้วสวยอย่างเงี้ย
อ่า เออโสดแล้วสวยแล้วดูแบบมีความสุขเงี้ย
เออ ก็คำแรกก่อนไม่เกี่ยวละกัน
เออใจฟู
<laughs> เออแต่ว่า
เออ
ก็แค่รู้สึกว่าเรารู้สึกแบบมันมั่นใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบ
อืม
เรารู้สึกมีแรงมีพลังบวกที่จะแบบส่งไปให้ทุกคน
อ่า
ค่ะ
ออร่าดูแบบว่าพร้อมเปิดรับทุกอย่างตอนนี้
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
เออเอออยากบอกอะไรผู้หญิงที่แบบเฮ้ยอาจจะ
ยกเราเป็นแบบไอดอล
เออยกเป็นไอดอลแล้วแบบเฮ้ยโสดเราไม่ต้องโสดแล้ว perfect ทุกอย่างก็ได้นะแต่ไม่ต้องยังไม่ต้องมีแฟนก็ได้ไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะก็
เออ
อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนมั่นใจแหละค่ะคือไม่ว่าเราจะแบบรูปร่างหน้าตาหรืออะไรเป็นยังไงแปลว่า
อืม
inner ข้างในอะสำคัญที่สุดมากกว่าการมีความสุขจากภายในมันจะแบบโชว์ออกมาสู่ภายนอกรวมถึงแบบการดูแลตัวเองทั้งเรื่องแบบการออกกำลังกายหรือว่าการทานอาหารคืออันดับหนึ่งกับตัวเอง
อ่า
ค่ะแล้วทุกอย่างก็จะแบบว่าสดใสออกมาดีค่ะ
โอเคเนาะ
ริงๆเนาะโอเค
โอเคค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็